안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง Twice กับยอดอัลบั้มกันนะครับในวันนี้นั้น Twice ก็จะเป็นการคัมแบ็กอย่างเป็นทางการกับเพลงใหม่ล่าสุดนะครับที่มีชื่อว่า Talk That Talk นะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงยอดอัลบั้มยอด Pre-order นะครับของ BETWEEN 1 and 2 ในตอนนี้นะครับเป็นเรื่องราวที่น่ายินดีมากๆเพราะว่า Twice ของเรานะครับสามารถทำยอด Pre-order อัลบั้ม BETWEEN 1 and 2 นี้ทะลุ 1 ล้านอัลบั้มเป็นที่เรียบร้อยนะครับถือว่าเป็นยอด Pre-order อัลบั้มที่เยอะมากๆนะครับแล้วก็พุ่งขึ้นมา 1 ล้านจนแฟนๆเนี่ยดีใจกันมากๆเลย หลังจากที่ลุ้นกันอยู่นานนะครับถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่น่ายินดีมากๆเลยสำหรับการคัมแบ็กครั้งนี้นะครับเป็นของขวัญสำหรับ Twice ที่ดีมากๆกับการกลับมาคัมแบ็กครบ 9 คนอีกครั้งนะครับและด้วยยอด Pre-order ที่ทะลุ 1 ล้านของอัลบั้ม BETWEEN 1 and 2 ของ Twice นี้นะครับทำให้ Twice เนี่ยมียอดขายรวมทะลุ 8.9 ล้านอัลบั้มไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วบน Circle Chart หรือว่าบน Gaon Chart นะครับและ Twice ของเรานั้นก็ยังคงอยู่ในอันดับที่ดีมากๆนะครับเป็นศิลปินหญิง K-pop ที่มียอดขายเนี่ยเยอะที่สุดในประวัติศาสตร์ในตอนนี้นะครับและยิ่งเมื่อรวมกับอัลบั้มญี่ปุ่นแล้วเนี่ยยิ่งเยอะเข้าไปใหญ่นะครับทะลุ 10 ล้านไปเป็นที่เรียบร้อยถึงหลัก 12 ล้านกว่าๆเลยสำหรับยอดขายอัลบั้มของ Twice ทั้งหมดตั้งแต่มีมานะครับในอัลบั้มญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีรวมกันแฟนๆหลายๆคนดีใจแล้วก็ออกมาร่วมแสดงความยินดีให้กับ Twice กันเยอะมากๆเลยและก็ลุ้นนะครับว่ายอดขายจริงนั้นหลังจากที่เปิดขายอย่างเป็นทางการจะต้องทะลุ 1.5 ล้านได้อย่างแน่นอนยังไงก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าหลังจากนี้นั้น Twice จะสามารถสร้างยอดขายหลังจากที่วางจำหน่ายอย่างเป็นทางการเนี่ยได้เพิ่มมากขนาดไหน แต่ที่แน่ๆนะครับ Twice เนี่ยเติบโตมาได้ดีมากๆ เป็นการเติบโตมาอย่างมีคุณภาพจริงๆนะครับตั้งแต่วันแรกมาจนถึงในวันนี้ที่ต่อสู้ฟันฝ่ากับอุปสรรคต่างๆมากมายนะครับตั้งแต่เดบิวต์มาจนถึงปัจจุบันเรียกได้ว่าตั้งแต่อยู่ในการแข่งขันรายการ 16 มาจนถึงในตอนนี้นะครับ Twice ของเรานั้นผ่านอะไรมามากจริงๆ ในตอนนี้เนี่ยผลงานทุกอย่างก็ตอกย้ำให้เห็นแล้วนะครับว่า Twice ของเรานั้นติดลมบนไปเป็นที่เรียบร้อยอย่างแน่นอน และแฟนๆเนี่ยก็รัก Twice กันเยอะมากๆเลยจริงๆยังไงวันนี้นะครับอย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้กับการคัมแบ็กครั้งใหม่ของ Twice ใน Talk That Talk นะครับที่จะปล่อยออกมาในเวลา 11 นาฬิกาของทางประเทศไทยเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเพลงใหม่ของ Twice นั้นจะเป็นยังไง และยอดขายอัลบั้มของ Twice หลังจากที่วางจำหน่ายอย่างเป็นทางการแล้วเนี่ยจะสามารถทำยอดขายได้เท่าไหร่ยังไงก็มารอลุ้นแล้วก็มารอดูกันนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับอันยอง